คุณแค่อยากจะออกมาแสดงความคิดเห็น เพราะว่าไอ้ช่องทางการแสดงความคิดเห็นปกติมันถูกปิด หรือมันไปไม่ถึงตัวแทนในสภาไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้ บรรยากาศมันไม่ได้ในพื้นที่อื่น สื่อก็ถูกเซ็นเซอร์ สื่อก็ไม่ทำงานเรื่องนี้ ฉะนั้นไอ้การที่จะต้องมาพูดในพื้นที่สาธารณะมันก็เป็นเรื่องสำคัญ เวลาพูดถึงพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันจะมีความหมายทั้งสองอย่าง ก็คือหนึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกัน แต่ในอีกด้านหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่าสาธารณะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมแค่ว่าใครๆก็มีสิทธิ์มาใช้ แต่พื้นที่สาธารณะในความหมายสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เมื่อคุณมาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมันนำไปสู่ชีวิตที่ดียังไง มันนำไปสู่การปรึกษาหารือกันได้ไหมด้วย มันไม่ใช่พื้นที่ที่มีไว้ให้คุณไปเดินเล่น เพื่อให้ชีวิตตัวคุณเฉยๆดี แต่มันต้องเป็นพื้นที่ที่สามารถนำมาสู่การปรึกษาหารือนำมาสู่การพูดคุยได้ แล้วก็หาทางออกได้นะพื้นที่สาธารณะมันก็จะมีตั้งแต่เล็กๆร้านกาแฟ พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจไปจนถึงพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเรามักจะชอบมองว่าพื้นที่ทางการเมืองเนี่ยจะต้องถูกจัดสรร จริงๆ สิ่งที่สำคัญคือต้องจัดสรรพื้นที่สาธารณะให้ดีที่มันเขาเรียกว่า flexible and adaptive ก็คือมันยืดหยุ่น แต่ในอีกด้านหนึ่งในทางการเมืองเนี่ยพื้นที่สาธารณะเวลาที่เกิดการชุมนุมมักจะสัมพันธ์กับสัญลักษณ์ทางอำนาจ โจทย์มันจะเป็นโจทย์ง่ายที่เราเชื่อว่าเราจะต้องออกแบบพื้นที่เอาไว้ประท้วง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ พื้นที่ที่ใช้ประท้วงเป็นพื้นที่สาธารณะที่ใช้ได้หลายรูปแบบ แต่มันกลายเป็นพื้นที่ที่มีนัยยะทางการเมือง เป็นถนนหลักของประเทศในยุคหนึ่งใช่ไหมเป็นถนนซึ่งมีสัญลักษณ์บางอย่างที่อยู่บนถนน ผมอยากจะให้เห็นว่าพื้นที่สาธารณะกับการเมืองมันสัมพันธ์กันแบบนี้ การชุมนุมมันมี2ส่วนคือการปักหลักกับการเคลื่อนที่ บางครั้งมันต้องมีการเคลื่อนที่เพื่อทำให้คนเนี่ยกระฉับกระเฉง แต่ว่าบางครั้งมันกำหนดไม่ได้เพราะมันเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของผู้ชุมนุมด้วย เพราะว่าเขาต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจ เขาต้องการที่จะหยุดความปกติเพื่อให้เห็นว่ามันมีประเด็นที่คุณต้องสนใจฟัง คุณต้องหยิบฉวยเอาพื้นที่ซึ่งสำคัญในทางยุทธศาสตร์ต่างๆในการต่อรองหรือในการเรียกร้องความสนใจ สนามหลวงเป็นหนึ่งในพื้นที่มันจะใช้ได้จริงเนี่ยต่อให้ใช้เนี่ยถ้าคนไม่เยอะก็ไม่ส่งพลัง อย่างน้อยมันต้องครึ่งสนามหลวง แต่ว่ามันการชุมนุมสนามหลวงไม่ใช่การชุมนุมเดียวที่มี มันต้องเชื่อมโยงกับการชุมนุมราชดำเนินนะว่ามันจะต้องเดินมา เราก็จะเห็นการชุมนุมที่ใหญ่อย่างเสื้อเหลืองอย่างเงี้ยก็จะขยับนะมีมัคควานมีตรงโน้นตรงนี้ พอยุคหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ขยับไปที่อื่นๆได้อีกเยอะแล้วปัจจุบันเนี่ยการชุมนุมเขาก็จะใช้ลักษณะที่เป็นสเกลเล็ก แล้วก็เชื่อมโยงกับ BTS ฉะนั้นราชประสงค์มันก็เป็นการชุมนุมที่ง่ายขึ้น หรือเกษตรในรอบใหม่ใช่ไหมฮะเพราะว่ารถไฟฟ้าไปถึงแล้วฟรี หรือตอนนี้เนี่ยการกลับมาในบริเวณราชดำเนินมันกลับมาง่ายขึ้น เพราะว่าเดินจากสถานีสามยอดไปได้ง่ายขึ้น ดังนั้นไอ้เครือข่ายของรถไฟฟ้าใหม่ๆ มันก็ทำให้การชุมนุมมันขยับตัวได้ง่ายขึ้น รูปแบบใหม่ๆของการชุมนุมมันก็จะไปมีผลต่อการความต้องการพื้นที่ด้วย แต่พื้นฐานของการชุมนุมมันก็จะต้องมีเรื่องความปลอดภัยนะครับ ความสะอาด อันนี้ก็ต้องมีความเป็นมิตรที่เราคุยกันก็คือเข้าออกได้หลายทางเดินทางง่าย ไม่ถูกข่มขู่ โดยตำรวจหรือมีความปลอดภัยเช่นไม่ใช่เต็มไปด้วยพื้นที่ที่ใครจะเอากล้องมาส่องแล้วยิงคนตายได้เหมือนที่ผ่านมา ถ้าเราคุยกันในแง่ของการออกแบบเมืองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกฎหมายการออกแบบเมืองว่าจะต้องมีพื้นที่ชุมนุมวิธีคิดเรื่องผังเมืองมันเป็นเรื่องการใช้ที่ดินถูกไหมฮะเนื่องจากผังเมืองมันเป็นลักษณะการออกแบบในเชิงเมืองมากกว่าในเชิงชุมชนในเชิงเขตเวลาผังเมืองเขาก็จะมองแค่เป็นโซนเช่นโซนราชการโซนที่พักอาศัยโซนนู้นโซนนี้มันไม่ได้อยู่โดยตรงในสเกลของผังเมืองแต่มันจะอยู่ในสเกลของการออกแบบชุมชนมากขึ้นว่าในแต่ละพื้นที่ต้องการพื้นที่สาธารณะแค่ไหนที่จะทำกิจกรรมได้หลายแบบกับ2ก็คือมันอยู่ใน Urban Design มากกว่าว่าในการออกแบบพื้นที่ตรงนั้นมันคำนึงถึงความยืดหยุ่นและความการสามารถปรับตัวได้ ของพื้นที่มากน้อยแค่ไหน เราจะแยกขาดเรื่องม็อบและพื้นที่การเมืองต่างจากพื้นที่การเมืองปกติไม่ได้เช่นพื้นที่หาเสียงม็อบก็ใช้พื้นที่เดียวกับหาเสียงสนามหลวงก็เป็นพื้นที่หาเสียงด้วยไม่ใช่เป็นพื้นที่ม็อบอย่างเงี้ยมันมีกิจกรรมซึ่งมันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันจะยิ่งกลายเป็นการเมืองซ้อนการเมืองก็คือเมื่อคนต้องการแสดงออกทางการเมืองในพื้นที่สาธารณะและคุณถูกจำกัดทั้งที่ในการใช้ในกิจกรรมสาธารณะอื่นคุณทำได้อันเนี้ยความเป็นการเมืองมันซ้อนกลับเข้ามาทันทีเพราะเขาอยากพูดเรื่องประเด็นการเมืองเนี้ยแต่คุณยิ่งไม่พูดเนี่ยไอ้สิ่งที่จะถูกพูดแล้วมีท่าทีที่ไม่ได้รุนแรงมากมันก็จะเพิ่มระดับขึ้นไปเพราะคุณถูกห้ามเมื่อคุณถูกห้ามความโกรธคุณก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจคุณก็มีมันควรจะเป็นการมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของรัฐมันเป็นการใช้พื้นที่สาธารณะที่มันต้องมีข้อตกลงกันแล้วก็มีการทำความเข้าใจมันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ไม่ตกลงอะไรกันเลยหรือมองแค่ว่าฉันเป็นเจ้าของฉันจะมีสิทธิ์อนุญาตการขออนุญาตใช้พื้นที่มันไม่ควรจะเป็นการขออนุญาตในความหมายที่ฝ่ายหนึ่งให้อนุญาตมันควรจะเป็นการแจ้งให้ทราบแล้วก็ร่วมกันหาทางออกว่าเราจะบริหารจัดการพื้นที่นี้อย่างไร มากกว่า